เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่channel ฝันกลางวันนะครับผมนะฮะ และคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นEP ที่ 2 แล้วกันนะครับสำหรับคลิปที่ reaction หนังสั้นนะครับเป็นหนังเกี่ยวกับ หนังหักมุมนู่นนี่นั่นของฝรั่งนะครับผมก็จะเอามาทำเป็น react แล้วก็มานั่งดูกันพร้อมๆกันกับทุกคนเลยนะครับก็วันนี้เป็นเรื่องหนึ่งครับเรื่อง Halloween นะครับนะ The Rizzle เกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ออกแนวสยองขวัญนะครับซึ่งคลิปที่แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็เต็ม10ที่ผมให้แค่4เองนะคือแบบ เฉยๆอ่ะก็เป็นแค่แบบเนาะต้องถ้าใครยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าก็คลิปนี้4นาทีนะครับเนาะเนาะครับเนาะอะไรวะ Hulu Present Halloween Film First The Rizzle ล่ะ Rizzle ดวงนะ เชี่ยมันจะไม่น่ากลัวเต้
The Roaring Twenties, personified by the flashing feet of a line of flappers executing the Charleston.
โอ้
They seem to tap out the battle cry, forget your troubles and live for today.
อ๋อดูคลิป อยู่บ้าน เขานั่งดูคลิปสมัยก่อนนะครับ ออกแนวขาวดำแหละเนาะ The Rizzle ครับ Rizzle ดวง ปี1923เลยนะ อะไรอ่ะ เขาดูคลิปเต้นครับ เขามาเลื่อนมาดูข้างล่างคลิปนะครับ description ลองเต้น ดูสิ อ๋อเขาไปลองเต้นไป0วิวครับไม่มีคนดูเลย ลองเดอะเลซี่ ยูแดนนี่ อ๋อมันจะลองเต้นดูอ่ะ เหมือนเขาเหงาอะเนาะ ตี 2:22 นาที ตี 2วะ ใครเปิดคลิปอะ เชี่ย ไอ้สัตว์สะดุ้ง คนในคลิปหายอย่าบอกนะว่ามันออกมาเต้นตรงเนี้ยมันเดาง่ายหนังไทยวะเนี่ยพอร์ตหนังไทย ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย ประตูปิด เฮ้ยไม่มีตัวเหรออ๋อ อย่าบอกนะว่าเพิ่มคนเข้าไปอ๋อกลับมาแล้วครับ เอาเยโดเปลี่ยนคนว่ะ อ๋อ จบแล้วครับ ได้สะดุ้งอยู่ต้องบอกว่าได้สะดุ้งอยู่นะ เป็นเสียง jump scare เสียงก็โถมันก็แค่เต้นแบบ เต้นไปเต้นมามันแบบเราเต้นตามแล้วผีมันก็ออกมาข้างนอกครับเหมือนพล็อต หนังไทยอารมณ์ประมาณนั้น ถือว่าเต็ม10ผมให้สัก5แล้วกันได้สะดุ้งได้ผมสะดุ้งว่ะ นะถือว่าทำดีครับส่วนคลิปนี้เนี่ยเครดิตจะทิ้งไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับส่วนใครถ้าอยากดู ชัดๆเต็มๆหรือเสียงดังๆเนี่ยก็ไปดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับนี้เนี่ยถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมจิ้มไลค์จิ้ม sub ให้channel ฝันกลางวันนี้ด้วยนะครับผมยังไงทุกคนก็อย่าลืมนอนกลางวันนะครับผมฝันกลางวันครับ